บ้าจริง เมื่อกี้มันอะไรกัน ไม่ ฉันก็ไม่รู้ ฉันมองเห็นเพียงหลังพลังสีน้ำเงินเท่านั้น หลังฉันฆ่าตัวหนึ่ง เครื่องจักรที่ผลิตจำนวนมากของอาณาจักรเทียนตู มาพร้อมกับอาวุธที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่เพียงแต่การโจมตีระยะไกลที่น่าสะพรึงกลัวเท่านั้น มันยังทรงพลังอย่างมากในการต่อสู้ระยะประชิดอีกด้วย ทรงพลังมาก พลังมันเหมือนกับว่ายืมมาจากแหล่งกำเนิดนายพลดวงดาราวิญญาณ บวก50บวก50บวก80บวก80บวก80ผู้เข้าร่วมการทดสอบหมายเลข0 ซ่งหยุนเซียง 1,080 คะแนน พลังนั้นค่อนข้างจะพิจารณาได้ค่อนข้างดี และการใช้พลังงานของจิตวิญญาณนั้นต่ำกว่าที่คาดไว้ ไม่เลว ไม่เลว นายท่าน ท่านไม่ได้บอกก่อนหรือว่าการปรับเปลี่ยนการทดสอบครั้งที่3คือการเลือกโฮสต์ที่แท้จริง ที่สามารถปกป้องอนาคตของเงือกในภัยพิบัติที่กำลังจะมาถึง ใช่ ถูกต้อง แต่ตอนนี้ท่านกำลังทำอะไรอยู่ คะแนนของท่านสูงกว่าทุกคน แล้วทำไมนายท่านถึงคอยทำคะแนนและแสดงพลังออกมาอยู่เรื่อยๆเลย เฮ้ มันเป็นโอกาสที่หายาก ฉันแค่อยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อทดสอบ อย่างไรก็ตาม มันไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ เลยในการสร้างสัตว์ร้ายในอาณาจักรลับ ยังไงก็ตาม ทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ตลอดเวลา ไปจับตาดูการแสดงของเงือกทั้งสองอย่างใกล้ชิด หา ฟู ฟุบ อีกด้านหนึ่ง ประตูเมืองทางใต้แนวป้องกันชายฝั่ง ให้ตายเถอะ พวกมันกำลังโจมตีโดยไม่เลือกหน้าจริงๆ ฟุบ พี่ชาย นายเป็นยังไงบ้าง จริงๆแล้วพวกเรา หือ พวกมันโจมตีพวกเราหนักมาก ไม่เป็นไร ขอบคุณมาก นี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับการตอบโต้ นักรบมาโจมตีกันเถอะ ตกลง เอ๊ะ ลุงหลานอยู่หวาง เขาอยู่ที่ไหน ฟึบ ไม่นะ ป้องกันเร็วเข้า ปกป้องพี่ชายคนนี้ ฟุบทุกคน ฟุบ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  หลังจากการโจมตีรอบนี้จะเผยให้เห็นช่องโหว่ระยะสั้น โปรดใช้โอกาสนี้เพื่อฆ่ามัน ตกลง ตึงตึง ตอนนี้ ฟุบ ตอนนี้แหละ ตายไปซะ ฟุบ ชุบ มันยังไม่จบ ฟุบฟุบ ชุบ ฮ่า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  มันเป็นของฉัน เทคนิคการต่อสู้ คลื่นกระแสน้ำวน ตึง ฮ่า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 มันเป็นของฉัน ฟุบฟุบ ลุงหลานอยู่ คุณ ฟุบ ฮึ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 บวก300ขออภัยหลานชายหลานคุณ ลุงหลานอยู่หวังคนนี้ทำมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผู้เข้าร่วมการทดสอบหลานอยู่หวัง120คะแนน ฟุบไอสารเลว เฮ้ ระวัง เอ๊ะ ขอบคุณสำหรับการเตือน ฮ่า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 ฟุบให้ตายเถอะ สิ่งนี้จะลดเกราะลงเพื่อป้องกันตัวเองจากการโจมตีระยะไกล ถ้าฉันไม่สามารถทำลายเกราะได้ มันจะสร้างความเสียหายให้กับมันได้ยาก ฟุบ เอ๊ะ อะไรกัน ไม่ทันแน่ ไปลงนรกซะ ไอ้สารเลวตัวน้อยจากตระกูลหูหยาน ฟุบ